วันนี้พามาเที่ยวที่เที่ยวใหม่นะคะ ชาติตระการเป็นที่เที่ยวลึกลับที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อเมษายนที่ผ่านมานะคะ ถนนก็เริ่มเป็นลูกรังแล้วนะคะเนาะ เลี้ยวไปแก่งเสืออีกนิดนึงนะคะ ที่เที่ยวเปิดใหม่นี่เป็นแก่งเสือ คลุกขี้ฝุ่นเข้าไปนะคะ อีกนิดเดียวนะคะ ประมาณ 1 กิโลเมตร ก็จะเจอนะคะ แก่งเสือ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถกว้างขวางนะคะเนาะสามารถจอดรถได้หลายคันทีเดียว แก่งเสือนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติแควน้อยนะคะเนาะน้ำที่นี่ก็จะไหลไปรวมที่เขื่อนแควน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพ ทั่วๆไปนะคะของแก่งเสือ อันนี้ขนาดเป็นหน้าแล้งนะคะ น้ำนี่ก็ยังถือว่าเยอะมากเมื่อเทียบกับที่อื่นนะคะ แต่ก็มีก้อนหินโผล่ขึ้นมาปะปายสามารถนั่งเล่นน้ำที่นี่ได้นะคะ หรือว่าจะไปนั่งแคร่ตรงบริเวณที่มีอยู่รอบๆได้นะคะ แต่ให้ดีก็ควรจะพกมาเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห่วงยางหรือว่าอาหารมีค่อนข้างจำกัด อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับกันมาทางออกก็กินขี้ฝุ่นกันเล็กน้อยนะคะ ถ้าชอบในคลิปนี้ยังไงกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ